สวัสดีครับผม วันนี้เรามา ผัด กะเพรากันครับผม เอาน้ำมันลงก่อนนะครับ ผัดกะเพราหมูไก่ มีอย่างละนิดก็เลยผสมกันเลยนะครับผม เอาไก่ลงกับหมูครับ ถ้าเอาพริกลงเลยมันจะจามนะครับผม ก็เลยใส่ทีหลังครับผม ผัดหมูกับไก่ให้สุกก่อน ใส่น้ำปลา โรยผงนัวลงไป ใส่ซอส ทีนี้ก็ผัดครับผม ผัดให้มันสุก โรยเกลือลงไปนิดนึงนะครับผม ไม่ต้องเยอะนะครับผมโรยนิดเดียว ให้มันเข้าเนื้อ นี่เลย ผัดให้มันสุกก่อนนะครับผม แล้วแต่เนาะใครทำกับข้าวก็สูตรใครสูตรของใครของนี่นะครับผม เราทำกินเองเราก็ทำแบบง่ายๆนะ ทำแบบไหนก็ได้ เราก็จะเติมพริกลงไปนะครับผม กับน้ำไปในพริกเลยนะครับผม ไม่ต้องใส่เยอะนะครับผมเพื่อที่จะให้ไก่กับ หมูสุกครับผม เราจะ เอาพริกออกจากครกนะครับผม เพื่อที่จะให้ไก่กับ หมูสุกครับผม เอาลงไปแล้วครับผมพริกผัดเลยนะ เอาให้ไก่กับนี่สุก เราปิดฝาไว้ก่อน ค่อยเปิดทีตอนใกล้สุกนะครับผม สุกแล้วนะครับผมขั้นตอนสุดท้ายคือใบกะเพรานะครับผมลงไปเลย นี่ แล้วก็ผัดเลยนะครับผม สุกเรียบร้อยครับผม เริ่มยุบตัวลงแล้วนะครับผม ใส่น้ำไม่ต้องเยอะใส่น้ำเอาเจาะครับผม กินกับข้าวสวยร้อนๆนะครับผมขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมบ่าวคำเกิงถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามครับผมสวัสดีครับ